ราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์นี่ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมนะครับ ถึงวันที่ 17 กันยายนนะครับ ราศีสิงห์ครับ Emperor เลยครับ จักรพรรดิไพ่ Emperor เนี่ยเป็นไพ่ดี มีความเข้มแข็งยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงาน รวมถึงใครที่อยากจะไปต่างประเทศนะ Emperor นะครับ จะประสบความสำเร็จดวงโดดเด่นเรื่องของการงานมากๆ ใบที่ 2 ครับ ได้ไพ่สี่ถ้วยสี่ถ้วยเนี่ยหากใครกำลังรอให้ใจเย็นๆ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่รอแน่นอนนะครับ ใบที่ 3 ครับ ราชาถ้วยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนดวงคอยช่วยเหลือ หรือว่าเรียกว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับอ่ะใบต่อมานะครับ ใบที่ 4 ครับ The World อ่ะมีโชคมีลาภกับคนรัก มีโชคมีลาภกับความสำเร็จกับบุคคลที่เขารักเรานะครับ The World กับลูกกับหลานกับบริวารกับทุกๆคนแล้วกัน แต่มีดวงของการเดินทางไกลต่างประเทศ หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาตินะครับ 80 90 หรือ 100%บางคนก็ไปแล้วนะครับ โยกย้ายแล้วไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ บางคนก็รออยู่ เพราะว่าอยู่ในช่วงของกลับมาไทยแล้วออกไม่ได้ เพราะว่าอะไรต่างประเทศเขาก็ยังไม่ให้รวมถึงในไทย แต่ตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะครับ ก็ประสบความสำเร็จ go inter ได้แล้วครับ จะไปเรียนไปทำงานรวมถึงคนโสดนะครับ ผมบอกนิดหนึ่งนะครับ Emperor the World ขนาดนี้ต่างชาติแน่นอนครับ ต้องบอกว่าใครรักนะครับสายฝอสายขอสายจอนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของความรักคุณเป็นคนโสดหรือเปล่า คุณเป็นคนโสดคุณลองมองตามนี้นะ จะถูกชะตากัน ใบที่ 4 ครับ Magician อ่ะต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยโดดเด่นกับอะไรใหม่ๆนะครับหรือแม้กระทั่งหมอดู Magician เนี่ยเป็นไพ่พรสวรรค์นะ เรียกว่าจะประสบความสำเร็จในวิชาในสิ่งต่างๆ ที่อยากจะทำอยากจะเรียนรู้ด้วยตัวเองทาง YouTube ทางอะไรต่างๆ Google เดี๋ยวนี้ก็มีเรียกว่านะครับสิ่งต่างๆที่น่าสนใจนะครับทำได้ตลอดยันกระทั่งหมอดูนะครับบางคนนะเกิดราศีสิงห์นะทำงานอยู่แล้วนะควบคู่มองหางานหลายๆ อย่างเก่งประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นที่ปรึกษา consult ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็แล้วแต่โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับมาดูนะครับใบที่ 6 10 ดาบอ่ะมีความกังวลครับ เรื่องของที่อยู่อาศัยการซ่อมแซมการปรับปรุง อยากหาเงินมาซ่อมแซมตรงนู้นตรงนี้นะครับ4ถ้วย 10 ดาบ แต่ยังไม่ได้ดังใจนะ เพราะ4ถ้วยเนี่ยมันยังไม่ไล่หลังใจเลยนะครับใบที่ 7 ครับ 8 ไม้เท้า แต่งานรุ่งครับประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้า การจะหยิบจะจับอะไรเฮงเป็นพิเศษเลยครับ หรือว่าการมีความมุมานะอุตสาหะของชาวราศีสิงห์อยากจะไปทำตรงนี้อยากจะทำอะไรต่างๆ ได้ดี แต่เรื่องบ้านรอก่อนเพราะ4ถ้วยกับ10 ดาบมันอยู่ในตำแหน่งที่อยู่อาศัยที่ยังมีอุปสรรคเพราะ ว่าบางทีอยากใจใหญ่ไงอยากทำชุดใหญ่อยากเปลี่ยนบ้านเลยบางทีนะใครบางคนนะเกิดราศีสิงห์นะอยากที่จะได้บ้านใหม่เลยนะครับเอาบ้านสวยๆงามๆหลังใหญ่ๆเลย Emperor เลยนะไม่ว่าจะเป็นบูรวาดหรือว่าโครงการใหญ่ๆ Land and House หรือว่านะครับพฤกษาวิวหรือว่าอะไรต่างๆตามฐานะของชาวราศีสิงห์ก็แล้วกันนะครับหรือว่าปลูกสร้างเองก็ได้นะมาซื้อที่ดินที่มันถูกฮวงจุ้ยให้อาจารย์มงคลรอดที่คำไปดูฮวงจุ้ยไปจัดวางว่าทิศทางไหนเฮงประสบความสำเร็จติดต่อได้ด้วยนะ 0871084664 อาจารย์มงคลฮวงจุ้ยแห่งชีวิตแห่งการสไตล์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมใครหลายคนเนี่ยไม่รู้นะว่าอาจารย์มงคลเรียนสถาปัตย์มานะครับ <laughs> อ่ะนะครับโฆษณาพอแล้วใบต่อมาครับคิงไม้เท้าขยันเก่งมีความสามารถนะครับมีความกระตือรือร้นจะประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยช่วยเหลือทุกคนได้เพราะขึ้นความสามารถขึ้นไอเดียขึ้นสิ่งดลใจนะใบที่9ครับ8เหรียญขยันได้เงินได้ทองมีโชคมีลาภเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะให้ซื้อหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองนะครับ3ตัวหลังนะครับหรือว่า3ตัวหน้าก็ได้บางคนถูกโฉลกก็แล้วแต่คนนะครับที่จะเลือกหรือใครบางคนเลือกเลย3ตัวหน้า3ตัวหลังซื้อพร้อมกันถูกทั้งหมดเลยนี่8เหรียญนะให้ความเฮงให้ความขยันไพ่จริงๆคือ The World The World ให้โชคลาภบทสรุปไปที่10อ่ะ10ไม้เท้า ขยันประสบความสำเร็จการงานมีสิ่งต่างๆที่คาดหวังเอาไว้ชาวราศีสิงห์เนี่ยส่วนใหญ่ได้ดีแล้ว ก็เป็นในดวงของสิ่งที่ดลใจลางสังหรณ์เรื่องสุขภาพครับต้องเอาใจใส่บ้าง4ถ้วยกับ10ดาบอาจจะมีเรื่องของการอยากทำศัลยกรรมความสวยความงามเปลี่ยนแปลงตรงนู้นเปลี่ยนแปลงจมูกเปลี่ยนแปลงโหนกแก้มเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับเพศที่3ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเพศหรืออะไรเนี่ยครับ4ถ้วย10ดาบกับเมเชียนมีลางสังหรณ์ว่าฉันอยากจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นมีดวงครับเกี่ยวข้องกับความสวยความงามการทำศัลยกรรมหรือบางคนนะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยเล็บนะครับบางคนเล็บนิดอะไรต่างๆเล็บขบหรือว่าสิ่งที่มันรู้สึกว่าส่วนเกินไปตัดไปต่อเติมอะไรเงี้ยนี่แหละครับของชาวราศีสิงห์ในเรื่องของความรักสำหรับคนมีครอบครัวแล้วนะครับจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน Emperor The World Magician ได้รับความหนักแน่นก่อร่างสร้างตัวมีความเป็นปึกแผ่นเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของความรักต่อให้มีปัญหา4ถ้วยกับ10ดาบเคยมีปัญหากันสิ่งต่างๆมาแล้วก็จะให้อภัยกันซ่อมแซมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งได้ดีรวมถึงใครที่อยากมีลูกใครที่อยากมีลูกนะครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ The World แต่บางทีอยากได้ชายก็เป็นหญิงอยากได้หญิงก็จะเป็นชายยกเว้นคุณสามารถทำกิฟต์ทำอะไรต่างๆตัวนี้ก็จะผสมหวังดังใจเพราะว่ามันเกี่ยวข้องอะไร10ดาบ4ถ้วย4ถ้วยเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ดังใจเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยต้องทายว่าใครดักได้ผู้ชายก็มักจะได้ผู้หญิงใครอยากได้ผู้หญิงก็มักจะได้ผู้ชายแต่ลูกยังไงก็รักประสบความสำเร็จเพราะลูกก็นำความสุขความเจริญมาให้นี่คือเมจิเชียนนะ อ่ะในเรื่องของสิ่งต่างๆก็มั่นคงแล้วกันมีโชคมีลาภเสี่ยงโชคได้อ่ะก็3ราศีแล้วนะที่เสี่ยงโชคได้แล้วก็มีโชค